สวัสดีย่ำเช้าครับพี่น้องครับโอ้มาเบิ่งงัวอีพ่อโต้ง
เออ
งัวออกลูกแต่ว่าบ่ได้ลูกครับตายคาท้องว่าซั่นจักสิว่าจังไดนะครับก็เลยมาเบิ่งน้ำอีพ่อกับอีเมียนี่ล่ะตัวนี้ครับเนี่ยตัวซื้อมาใหม่หัวแต่ได้สี่มื้อนะครับมามื้อนี้ก็ออกลูก
รถกระแทกมันวะ
แม่นบ่
หูดิ
ความแห้ง
แม่นคนสิไล่ขึ้นแห้งนี่ล่ะ
เออ
รถกระแทกท้องมันบ่ฮื้อจังไดซั่นนี่
ที่แมนอยู่
ตอนเอาขึ้นรถนะ
แมน
ตอนเขาเจ้าเอามามันหัวนะพ่อมันหุ่นอยู่เด้มันสิต่ำเลยว่างั้น
เออมัน
เนี่ย
นั่นอยู่
นะครับยังตัวนั้นบัดนี้ตัวนั้นก็ม่านคือกันนะพ่อเนาะ
ม่านอยู่นี่
เอารุ่นเอาตัวนั้นตัวนั้นบ่เป็นหยังดอกนั่นน่ะเห็นบ่เห็นว่ามันสิแล่นต่ำมันหวงลูกมันอยู่
มันห่วงอยู่แล้วมันเบียดนะมีแรงเดี๋ยวก็ตำยาแก้อักเสบแล้ว
เดี๋ยวจังอันนี้ลูกเอ้ยงวดหน้าจังเอาไหม
ไม่
<laughs> เออยังตัวนั้นล่ะเอาไหมลูกเอาไหมเออฮู้ฮู้ฮู้บาดนี้ฮู้ฮู้
บุญมีก็บุญมาซื้อไว้
อืมบุญมีกับบุญมาเอาเพี้ยนเอาบาดนี่ถือว่ามาอยู่น้ำเฮาและล่ะ
แม่น
ตัวนั้นก็สร้างมันเอา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เริ่มเริ่มดับศูนย์ไหมคือเขาล่ะ
อืม
พอมันหิว
ออกมาแล้วบ่ได้
ให้
ดูกัน
รูปรูปอยู่ก็นอนอยู่วันไหม
<laughs> บ่ได้ลูกให้ใส่ซ้ำเนาะโอ้ยเอาตัวหนาจังว่ากันโอ้ยวาสนาพ่อโต้งแม่ปีพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับคือเป็นจังซี่เนาะอีแม่อีพ่อข่อยเนาะงัวตัวซื้อมาใหม่ตัวใดมาใหม่คู่หนึงนี่มันออกลูกเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ยตัวสีน้ำตาลตัวสีกันออกขาวๆเนี่ยมันออกลูกมันเป็นจังไดก็แม่โอ้ยเนาะ
โอ้ยออกมา
แต่เสียโตนสัตว์มันเป็นแนวไหนสิ
ออกมามันจังเลยตายมาแต่ในถ่วงเลย
มันตายในท้องเลยติ
สิแม่นตัว
โอ้ยเนาะเอาพ่อยังโต้งขี่รถเข้าไปหา
อืม
ไปเบิ่งอันอันนี้น้องมันบ่แม่นี่
แม่น
ปุ้ย
น้องไม่ใหญ่
น้องเต็มเอเลี่ยอยู่เนาะเสียจะได้ละลูกมันบัดนี้ <laughs> เอื้อนเอื้อนผู้เฒ่ามาเฮ็ดเอื้อนคนไทยบ้านมาเฮ็ดเนาะนั่นนอนของมองอยู่น่ะพี่น้อง
ว้าย แม่ แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดแล้วแม่บ่ไหวแล้ว
โอ้ยตะลิโตนสัตว์งัวออกลูกจะได้จังงัน
เอามาได้นี่แม่แสดงว่ามันสิกระแทกน้ำรถ
จักมือเฮ้ยแม่เฮาเอามาเฮ้อ
ฮะ
จักมือแหละเฮาเอามานี่
สี่มื้อนี่แม่
สี่มือนี่แต่ว่าบัดนี้มันออกลูกพี่น้องมันออกก่อนกำหนดนี่ล่ะเบิ่งส่ง
แม่น
นี่ครับพี่น้องนอนแองแม่งอยู่นี่ถ่ายได้อยู่ที่เนาะเอา
มันตัวใหญ่อยู่เด้
ตัวบักใหญ่นึงไหมพี่น้องนี่ไหมนี่ครับโอ้ยยังวะคือเป็นจังซี่จะได้พี่น้องนี่
เลี้ยงโตนผู้ตนุถนอม
นอนแองแม่งอยู่นี่ ตัวแม่บ่แม่
ตัวแม่
ตัวแม่ซ้ำได้พี่น้องตัวบักยาวเลยครับนี่
นี่ล่ะ
อีแม่เราว่าโอ้ยได้ตนเด้อุตส่าห์ว่าได้มาอยู่นำแล้วเออเอาเฮ็ดจังไดแล้วบัดนี้ ตัวบักยาวตัวบักงามเลยบางทีล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะพ่อมันก็เป็นจังซี่บัดนี้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งว่ะ
สุดยอดเลย
โอ้ยเนาะ
จังได๋
ว่าสิได้อันว่าสิได้เลี้ยงน้ำแน่ก็บ่ได้เลี้ยงซ้ำเนาะ
เนาะ
โอ้ยวาสนา
ยังว่า
มันก่อออกก่อนกำหนดได้พ่อกันซะแนวนี่
บ่บ่บ่มันมันถ่วนพอดีเขาบ่รู้เรื่องหรอกเขามันจับมาจากฝูง
บ่ โอ้ยเนาะ
แสดงว่ามันขึ้นรถยาก
แม่น
เขาสิเฮ็ดมันแห้ง
โอ้ ตาเสียดายตาเสียดายตัวบักงามเลย
เสียดาย เสียใจบักขนาด
เนาะ ตัวบักงามเลยเด้นี่คันได้ออกมาย่างจงๆนี่ก็สิงามครับยังว่าพี่น้องเอ้ยนี่แม่มัน น้องมันก็บักงามเนาะ โอ้ย
มันบ่ถ่วนหรอกพอมันบ่ถ่วนมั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 นฟาด นั่นแหละพวก
เออ
ถ้ามันง้อถ่วนเล็บมันต้องดำเข้าไปเบิด
เออเออเออ
มีง้อบ่ถ่วน มันมันมันรถฟาดมันตะคอกมัน
อืม
คนสิเอามันขึ้นรถแห้งนั่น
เอาดวง ดวงเฮาวาสนาเฮาพอเอ้ย
อ่ะเอาไหม
เอาไหมเอาตัวไหมแม่
เนาะ
เอาไหม
สู้สู้ตัวไหม
ได้เยอะดอกนี่
บ่ต้องเสียใจ
อืม
อืม
นี่ละสรรพสิ่งสาราสัตว์ในโลกมนุษย์
ก็ มันมีแต่เฮาดอก
อืม
มันก็สิเจอมาสู่
ผู้ใดก็เคยพออยู่ดอกของผมก็เคยพอกันล่ะ <laughs> ขนาดว่าตกกันแท้ซื่อๆก็ยังเสียของน้องเนาะ <laughs> งัวตัวบักใหญ่นึงแหม ตกกันแท้ซื่อๆจะได้เสียของขาเสียของน้องคือกันนั่นก็ดีแห้งเลี้ยงใหญ่แล้วเนาะ
บีดบีบแล้วบีบแล้วนมก็บ่ค่อยออกมา
โอ้แสดงว่า
ไปเบิ่งมันอยู่อีหล่าเอาไหมล่ะลูก
เออ
มันก็บ่โดนดอกติ
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมบ่เป็นหยังดอกเฮาหมดลูกดีอยู่ดอก ตัวนั้นเด้ท่านตัวนอนอยู่หั่นจักเดือนแล้วนั่น
ตัวนั้นได้สามเดือนแล้ว
สี่
เออ
สามสี่เดือนแล้ว
นี่บ่ผู้สิเฮ็ด เออเอาเอิ้นเพิ่นมา
ว่าเอาเขาเอาเขาเอาเขาไปซื้อ
โอ้เขาไปสิ
เอา
มา
ต้มใส่ใบบักสีดาคือจังอยู่บ้านผมก็เจ้าเฮ็ด ต้มใส่ใบบักสีดา แต่ว่าเฮาก็เผาก็หยังซะก่อน
ตัวนั้นอยู่ในห้องเขา
ที่โตนมัน
เดี๋ยวมาจมมันเพียง
อืม โอ้เพิ่นสิเอาเขาไปสีบ่
แม่
ครับผม
ไปทั่วที่
นึกว่ามันสิมาเฮ็ดงัวนำกัน <laughs> มันออกว่าหั่นเพราะว่า มันตายแต่ในท้องพุ่นว่าซั่น แต่ว่าอันพ่อใหญ่โต้งเราสิต้มสิเผาซะก่อน มันออกมาเนี่ยแล้วมันตายมันอยู่ในท้องแล้วว่าซั่น เอาโอ้ยอะโมอะโมอยู่บัดนี่
โอ้
เอาตัวไม้ลูกเอาตัวไม้ อดเอาอดเอาตัวไม้
ตัวไม่ก็ได้ครับ
เออเอาตัวไม้
ว่าสิโศกแล้ว
<laughs> อีแม่ดีใจว่าได้อันงัวม่านมาได้ซื้อมาได้สี่มื้อนี่แม่ สี่มื้อนี่ออกลูกซ้ำบัดนี้ดีใจว่าสิโชคสิหมันแน่ว่าสนอกจะได้ออกมาจังเบิดเลยบัดนี้ เอาตัวไม้เอาตัวไม้ นี่เล็บมันก็แกะไว้อยู่นี่ ก็สิเฮ็ดสู่พ่อใหญ่โต้งพ่อใหญ่ปีอันลองซิมเบิ่งดูนี่
ซิม
<laughs> เคยกินบ่
ซิมโลดอืม
<laughs> อีแม่เรา
แม่บ่ถนัดดอก
อีแม่เราบ่ถนัดงัวหน่อย อันเล็บ
โอ้
มันต้องแกะแต่บ่ทันดำพุ่นแม่อันนี้มันเริ่มดำแล้ว อืมสมัยตะกี้อัน
แม่
กล้วยนะเล็บกล้วยเขาเจ้าแกะตัวตะกี้
แต่อันของอีหมูแม่ก็บ่แก่เด้
บ่แต่ว่าอันงัวเขาเจ้าบ่แกะดอกซุมื้อนี่อันนี้ว่ามันว่ามันบ่ยั่งแล้วก็เลยแกะนะจริงๆแล้วนั่นของกล้วยตะกี้เขาเจ้าแกะแกะเฮ็ดหยังว่าติมันจังย่างง่ายยามมันใหญ่ขึ้นมาขามันจังบ่อันคดบ่โง่บ่โค้งบ่ทกหยังเพิ่นว่าการของงัวนี่ซุมื้อนี่บ่ได้แกะปาดน้องมันเต็มเอเลียเนาะแม่เนาะ
น้องใหญ่
ได้สร้างเบิ่งบ่ได้จักโลนี่
บ่บ่สั่ง
ปาดน้องแม่พี่น้องเอ้ยอีแม่ต้มไปแล้ว
น้องใหญ่บักไข่สาก็ใหญ่อยู่เด้
โอ้ยมันดูสม
มันบ่แก่เนาะ
มัน
แต่ว่ามันบ่แก่
น้องมันงามอยู่
มันบ่แก่หรอกงัวหกเดือนเนาะ
เอาใส่ล่ะเอาหัวสิไข่ใบมะกรูดมาใส่ไหมต้มไว้ซะก่อนเฮาเอ้ยเอาได้กินแต่น้องก็ดีดอกแม่เอ้ยถือว่ากำไรมัน <laughs>
<laughs>
กำไรมันเด้อยู่น้ำน้องมันนี่เด้
อืม
เอออืมต้มน่องงัวละบาดนี่พี่น้อง
อืม
อ่ะโศกวาสนาเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สมติดดอก
อืม
อืมข้าวเดียว
วา วาสนาสิได้เงินก้อนใหญ่ดอกติ
อืมจะได้เงินก้อนใหญ่ดอกวาสนาเฮา
อืม
อืมนั่นนี่เผาซะก่อนบ่พอฮึเฮาดังไฟเผาซะก่อนบ่ฮึจังต้มเผามันหอมกินควันไฟก่อนเนาะ
แม่นแม่น แม่นเดี๋ยวขูดขูดขูดจักหน่อย
โอ้ยคันอยู่บ้านผมนี่พ่อใหญ่เกี่ยวนี่มากูสิเฮ็ดโลดได้แล้วบ้าแล้วพ่อใหญ่เกี่ยว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแซ่บอีหลีเด้
อืมหนึ่ง
หนึ่ง
บ่กินน้ำดอก
อืม
โอ้อย่าฝ่าบอกไว้ไอ้กินกินแม่
แม่ แม่เราบ่กินน้ำดอกว่าซั่น
เออ
เออ
<laughs> บ่กินก็บ่เป็นหยังดอกแม่เอ้ยกินน้องในเจ้านี่ <laughs> อีแม่
โอ้ย
อีแม่เราบ่กล้ากิน
ออกมาพร้อมกันด้วยมึงกินน้องเลย
กินน้องมันนี่แม่เจ้า <laughs>
มันก่อนกำหนดเนาะมันหัวก็หกเดือนนึงเนาะ
เออ ผมก็ว่าอยู่มันก่อนกำหนดยังว่าหกเดือนนี่
เล็บแดงแดง
มันบ่สมบูรณ์ปานใดนะเพราะไงครับมันคนกระแทงล่ะไป
แม่น
อืมกับคนกระแทงล่ะ
ตามหลักกันที่แท่งที่แท่งถ้าถามที่เดือนนี่เนาะ
อืมมันแทงตอนเคลื่อนย้ายนะ
แม่นแท่งตอนที่ง่าย
เอาขึ้นรถขึ้นหยังนี่ล่ะบางส่ง
รถมันฟัดกระแทกนี่
เออ
มาอยู่นี่มันก็บ่มันโอ้ยว่าจังไดมาหูให้แท้มาห้องมาแอวแม่
<laughs> หูอยู่ดอกบาดนี่
ตัวย่องแม่
เบิ่งแม่มันหูอยู่ดอกอืมเอาสู่อีลาสู่เดี๋ยวจังกันเอาไหมเดี๋ยวได้ตัวไหม
ไม่ไม่คำพูดไหม
เออคำคูณไหมลูกเอ้ยอ้าวโอเคครับเช้านี้ขออนุญาตถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนับหนึ่งไหมเฮาจวดจวดจวดคือเก่านั่นล่ะเด้อลูกเด้อคำคูณคำคูณอีบุญรอดกับอีบุญมีบ่บุญมีกับบุญรอดงัวใหม่
บุญมีกับบุญมา
เออบุญมีกับบุญมาสนอกงัวใหม่พอใหญ่โต่งไม่ใหญ่ปีพี่น้องเอา
รอด สามตัว
ตัวนี้ก็ถือว่าอันนี้ไป
บุญมีบุญมาบุญรอดสามตัว
สามตัว
อันนั้นก็เสื่อนกับผามา
เหลีย
<laughs>
ตัวนั้นก็งัวกำพร้าเด่นซื้อมาอีบุญรอด
เออ อ่าอ่าอ่าเอาเอาน้ำล้นอ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวสิ มีกระจิตกระใจเฮ็ดสิ้นหลอดให้ข่อยบ่เนาะบัดเนาะอีแม่ข่อยเนาะ
นี่คือเก่าล่ะ
มีอยู่เนาะ คนละส่วน
คนละส่วน
คนละส่วนคนละส่วน แต่ว่าตอนนี้ต้มน่องงัวก่อน
มันเอาขึ้นบ่ได้เด้
เออเฮากับได้เบิ่งแต่แย่งกันนี่ล่ะ <laughs> เอาโอเคครับ กำลังใจพ่อโต้งแม่ปี